ปาดปาดพี่น้อง หน่อไม้กอเดียว โอ้ หน่อไม้กอเดียว มึงนั่นน่ะ โล่งเลยบาด <laughs> โอ้ย สุดยอด ผักนี่ โอ้ย งาม เอาจังซี่มันออกเลย สับออกเลยจ้ะ อย่างเงี้ย สับออกเลยเด้ บ่ไหวเด้อจ้ะ อย่างเงี้ยสับออก อย่าให้มีตอหลงเหลือนะ <laughs> โอ้ย มาแม่นแต่เนาะ หักซ้ำ <laughs> โอ้ย น้องจ๋า พามาเบิ่งอันนี้ นั่นออกไปเบิดแล้วเด้อนี่ทาง เหลือไฟทางนี้ เหลือกำทางนี้ โอ้ย ข่อย โอ้ย โอ้ย แอแลเลยข่อย อันนี้ยังบ่ทันเฮ็ด เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ เฮาต้องเอาออกเบิดเด้อจ้ะ นี่เห็นไหม ไอ้ปิกสับออกมาเนี่ย นี่ ต้องเอาออกหมดเลยเด้อ แบบนี้ เนี่ย โอ้ ดูมดดิ เขาเอิ้นเคลียร์กอ เคลียร์กอ เนี่ย เคลียร์กอเขา อ่ะ ดูอันนั้นยังเอาออกบ่ทันหมดอยู่พี่น้อง นี่แหละ เดี๋ยวจะเอาฝั่งนี้ออกก่อน โอ้ย ข่อยพักมือข่อยก่อน โอ้ย กล้ามขึ้นแท้นั่นนี่ <laughs> กล้ามขึ้นแท้ โอ้ย สุดยอด ดูดิ ยังไม่หมดนะ เหลือตรงนี้อยู่ เดี๋ยวค่อยถ่ายดูเนาะ โอ้ย หน่อนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสับหน่อนี่ก่อน โอ้ย แฮงข่อยเบิดแล้ว โอ้ย ขออนุญาตใช้อุปกรณ์นะคะ เจ้านาย เจ้านาย ขออนุญาตใช้อุปกรณ์ มันต้องใช้อุปกรณ์นะ <laughs> ตอนเวลายายปิกหักแบบนี้แล้วนี่ ยายปิกบ่ได้สับเอาออกตอนที่แรกก็เลยเฮ็ดยากพี่น้อง นี่แหละเราต้องเคลียร์กอแบบนี้ เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคน กรณีที่ยายปิกอยากเอาออกหมด เพราะว่าเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกหมดเดี๋ยวเขาจะมาขึ้นแบบนี้ไหม นี่ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ เขาก็สิเอาบ่ได้หน่อใหญ่นะพี่น้อง ถ้าเขาเอาออกหมด หมดเหง้าเขาแบบเนี้ย เนี่ย ออกหมดเหง้าเขาน่ะ เวลาเขาขึ้นมาเขาจะขึ้นแบบนี้ เราจะได้หน่อใหญ่นี่ จะขึ้นแบบนี้ นี่แหละสาเหตุที่ต้องเอาเหง้าเขาออก เนี่ยสาเหตุที่เอาโคนเขาออกก็เพราะแบบนี้แหละจ้ะ อ่ะ ทำต่อ <laughs> มาทุกคน นี่แหละ เหลือฝั่งโน้นอยู่ดีนะ นั่นแหละเหลือแต่ตรงนั้นนะสองหน่อ เอาออกยาก ต้องเอาแนวหนีบมาหนีบพี่น้อง กรรไกรตัดกิ่งไม้มันมาหนีบออกก่อน โอ้โห สุดยอดเลยข่อยพี่น้องเอ้ย ยังย่อยยังยังมา สภาพเก่าบ่มีแล้วนะ ดูที่ยายปิกตัดออก ที่ยายปิกสับออกมา ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ธรรมดา ดู เนี่ยหน่อไม้ที่ได้ดิ ยังบ่ทันเลือกจ้ะ เดี๋ยวจะเลือกก่อน โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด ฮ้อน กอเดียวพี่น้อง หน่อไม้กอเดียว เดี๋ยวจะมานับหน่อให้ดูเนาะ ทุกคน นี่ หน่อไม้กอเดียวพี่น้องเอ้ย เหลือกิน เหลือกิน เหลือ โอ้ หน่องาม หน่อไม้ไผ่บงหวานนะ โอ้ หน้าฝนพี่น้อง หน้าฝนนี่ละ กินนำบ่ทัน เราก็กินนำบ่ทัน โอ้ย หลาย แป๊บเดียวเด้ งามขึ้นคักขึ้นแน่ โอ้ งามคักงามแน่เด้อจ้า เนี่ยกอเนี่ยยายปีกเอามาปลูกได้ 2 ปีนี่แหละ เออ พวกนี้ก็หาได้นี่ เอาแต่ที่เขากินได้เด้ บางอันก็สับได้แต่ปลาย <laughs> อย่างนี้ต้มอร่อยเด้ ต้มกินน้ำพริก ถ้าอันไหนแข็งก็ไม่เอา กินน้ำพริก โอ้ หน่องามเนาะ ขนาดกระดาษเบอร์บ่ใหญ่เด้นี่พี่น้อง ยายปีกเอามาสั่งมาปลูกเบอร์ 2 นะ เบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 นี่แหละ ยายปีกจำบ่ค่อยได้ แต่ถ้าเบอร์ใหญ่ก็จะเป็นเบอร์ 9 เลย หน่อไม้ไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง กอเดียวก็กินบ่ โอ้ มีเขาสับมันทั้งหมดตัวนี้ <laughs> โอ้ สับยังบ่ทันแล้วอยู่ นะ ดู ขาวจั๊วะ ดูขนาดเขาต้องเลี้ยงให้เขาใหญ่จังซี่พี่น้อง มันก็สิเป็นเบอร์ใหญ่ได้ เราก็จะได้เบอร์ใหญ่ เนี่ยเหลืออีกสองหน่อ บ่ทันแล้วอยู่ เหลืออีกสองหน่อ ดูดิ ดูสิ ดูสิ กอเดียว เนี่ยเหลืออีก เหลืออีกยังสับบ่เบิด <laughs> โอ้ย เดี๋ยวจะนับดูว่ากี่หน่อเนาะ เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 21 22 23 24 65 หน่อทั้งหมดนะ กอเดียว 65 หน่อ บ่ได้บอกเลขเด้อพี่น้อง โอ้ 65 หน่อเด้อพี่น้อง สับครั้งเดียวเด้อนี่ โอ้ สุดยอด คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ยาวไปแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่น้อง หามาปลูกด้วยจ้า ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไม่มีไซยาไนด์เด้อ ไซยาไนด์น้อยกินดิบได้ แต่เขาก็ไม่นิยมกินดิบ เพราะว่ามันจะหยึง <laughs> มันจะหยึง ภาษาอีสานก็คือมันจะอืด